สวัสดีครับทุกคนครับเรามารับชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อนะฮะในคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูการแข่งขันซีซั่นที่ ยี่สิบห้า ครับซีซั่นปกตินะฮะการแข่งขันเนี่ยเดินมาถึงรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับคลิปนี้เป็นการแข่งขันในกลุ่ม A ครับระหว่างคุณจิมมี่อชิตพลนะฮะพบกับคุณจิวธนพลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่งของคุณจิมมี่นะฮะใช้แผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นอิเกคาซิยัสนะครับผมคู่เซนเตอร์แบ็กนะฮะลาเฟลวารานกับคริสเตียนคิวูนะครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสครับแบ็กขวาเบนจามินปาวาแต่ว่าตั้งเป็นเซนเตอร์แบ็กนะฮะมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่าครับมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนเนี่ยเลือกใช้เป็นเดวิดเบคแฮมกับพาเวลเนตเวดนะฮะตัวยิงหนักๆทั้งคู่เลยนะฮะปีกด้านซ้ายคริสเตียโนโรนัลโดครับด้านขวานิโคลัสเปเป้แล้วหน้าเป้าจะใช้เป็นติโมเวเนอร์นะครับส่วนคุณจิวนะฮะใช้แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ของเฟอร์นันโดซานโตสครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยใช้เป็นเยลี่มิน่านะครับยืนคู่กับแมตต์ไทเดลิกนะครับแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบสันครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะเดวิดเบคแฮมนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนนะครับก็มีโกเอ่ออิงโกโลกองเต้นะครับกับโกเก้นะฮะแล้วบูโดเฟอร์นันเดสเนี่ยยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคู่ซูน่านะครับก็มีโรนัลโดเหมือนกันนะครับยืนคู่กับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ การเวลาผ่านไปไวมากนะครับท่านผู้ชมตอนนี้การแข่งขันก็มาถึงครึ่งทางของซีซั่นนี้แล้วนะครับรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับ เอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณจิมมี่เป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาวันนี้มาในชุดสีแดงครับโมเดลของบาเยิร์นมิวนิกครับส่วนคุณจิวนะฮะก็บุกจากขวาไปซ้ายนะครับมาใน ชุดเสื้อสีเทาครับโมเดลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เริ่มเกมมายังไม่รีบฮะไม่มีจังหวะชิปให้กับกองหน้าหรือว่าเล่นเร็วแต่อย่างใดครับเปเป้ครับหมุนหลบแล้วก็หลบอีกรอบหนึ่งครับดวลกับโรเบอร์สันพลิกเข้าซ้ายครับเข้าซ้ายแบบนี้ต้องปั่นครับ นึกว่าจะโยนจังหวะแรกครับแต่ว่าวกมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ล็อกเข้าซ้ายเพื่อจะปั่นนะฮะแต่ว่ามันปั่นไม่พอครับยังไม่เข้ากรอบ แต่ก็ได้ลุ้นครับ จังหวะแรก ได้ทักทายจากลูกปั่นฮะ อ้าวเสียบอลไปครับเบคแฮม ทั้งสองฝั่งมีเบคแฮมที่เป็น iconic ทั้งสองทีมเลยนะฮะท่านผู้ชมส่วนคุณจิมมี่เนี่ยมีนักเตะ iconic moment เพียบเลยครับมาแล้วครับเน็ตเวทครับ speed หนีไม่น่าได้แล้วพลิกเข้ามาด้านในจะปั่นก้อยท่านผู้ชมแหมโดนบล็อกจังหวะสุดท้าย จะใช้ skill outside curler นะฮะวันนี้เนี่ยคุณจิมมี่เลือกใช้เป็นเดวิดเบคแฮมกับพาเวลเนตเวทยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกทั้งสองคนเลยนะฮะนี่น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบการยิงไกลจากแถวสองครับ ใช้ตัวหนักๆยิงไกลดีๆมายืนแบบนี้ครับ ว่าจังหวะนี้โดนตัดไปฮะ เป็นโอกาสของคุณจิวบ้างครับ ขึ้นทางขวาครับอาโนโกเก้กลับไปที่อาโนเบิร์นมาที่โกเก้ครับเปลี่ยนมาด้านซ้ายดีกว่าครับกองเต้ โรนัลโดจะตวัดไปด้านในครับโอ้โหแล้วเบิ้ลสวยท่านผู้ชมแต่ว่าล้ำหน้าไปครับแหม่ เบิ้ลช้าไปนิดเดียวฮะแรดฟอร์ดออกตัวไปแล้วนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสแทงไปแล้ว เหลื่อมไปนิดเดียวฮะ ยังไม่ได้ยิงครับ ชิงจังหวะกันไปมาอยู่นะครับผ่านไปสิบเจ็ดนาทีฮะ ยังไม่มีประตู นักเตะของคุณจิมมี่เนี่ยมี iconic moment หลายคนเลยนะฮะท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับ เบคแฮมเปเป้เปเป้พลิกนิดนึงครับแวร์เนอร์พลิกแต่ว่าให้เบคแฮมได้ยิงเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้วิธีของบอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่าลูกบอลมันออกจากปั่นๆนิดนึงนะท่านผู้ชม หนีมืออลิซอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพช้าครับผมนึกว่าไม่เข้านะ ก็เลยไม่ได้ใส่อารมณ์เท่าไหร่ครับดูฮะเบคแฮมขอบอลจับปั่น เข้าไปเลยท่านผู้ชมเหมือนจะออกกรอบนะฮะ โอ้โหแต่ว่ายิงได้ดีทีเดียวครับนี่นะฮะน่าจะเป็นสาเหตุที่คุณจิมมี่เลือกใช้เบคแฮมกับเน็ตเวดครับมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกทั้งสองคนเลยฮะ แหมไม่ได้ใช้ความแรงครับท่านผู้ชมใช้ความปั่นครับ <laughs> ใช้ความปั่นนะฮะความปั่นเป็นเหตุสังเกตได้ครับท่านผู้ชมเข้าไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ คุณจิมมี่ขึ้นนำคุณจิวไปแล้วครับจากเดวิดเบคแฮมครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับ จริงๆเบคแฮมสามารถยิงได้ทั้งลูก ยิงแรงๆนะฮะหรือว่าลูกยิงปั่นๆนะครับยิงได้หมดครับ คุณจิวมาบ้างครับโอ้โรนัลโดครับ แม่จ่ายตัดหลังไปหน่อยครับแรดฟอร์ด ยังไม่มีจังหวะได้ยิงนะฮะคุณจิว ยกมาให้กับแวนเนอร์ครับรอบอลตกพื้นแล้วจับแล้วแต่งแล้วยิง <laughs> จังหวะนี้ไม่ยอมแล้วครับอลิซอนแม่แต่ว่ารอจังหวะได้สวยงามทีเดียวครับรอบอลตกพื้นครับดูฮะ เดลิกมาพัวพันก็เอาไม่อยู่ครับ แล้วพยายามที่จะแตะแล้วแต่งเข้าขวานิดนึงนะฮะเพื่อจะยิงได้ถนัดถนีนะฮะแต่ว่ามันก็ยังไม่แรงพอครับอลิซอน บังมุมไว้อยู่ตรงนั้นนะครับ ได้ลูกเตะมุมครับคุณจิมมี่ ไม่ได้ตั้งตัวไว้นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนนิดนึงฮะ ใช้เป็นเท้าซ้ายครับ เปเป้โยนเข้าไปเสาสองไม่มีใครครับเลยไปหมดเลยแล้วโอ้โหคุณจิวออกบอลไม่ได้เปรียบครับแต่ว่ายังไปปั๊มมาได้ครับเอาละครับเป็นโอกาสของคุณจิวบ้างครับแรดฟอร์ดแล้ววิ่งแยกกันไปแล้วครับด้านซ้ายสุดมีโกเก้ครับตรงกลางมีโรนัลโดอ่ะแต่โยนไปไหน <laughs> น่าจะตื่นเต้นหรือเปล่าแม่ เสียจังหวะไปเลยครับ โดน สวนอีกหรือเปล่าครับแบบนี้ครับเบิร์นมาที่เปเป้ฮะเปเป้ speed นี้โอ้โหมีประกบสองคนครับแบบนี้ข้างในมันก็โล่งครับเด็ดเวทยิงโอ้โห เฉียวสามเหลี่ยมไปนิดเดียวครับ ดูฮะเบิ้ลมาที่เปเป้ครับโยกแต่งเข้ามาด้านในแล้วเน็ตเวทครับ เกือบจะเข้ามุมเหมือนกันนะฮะ แม่ อาจจะยังตั้งตัวไม่ทันครับคุณจิว ทำเกมลุกขึ้นไปก็ยังหาจังหวะจบไม่ได้นะฮะอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยท่านผู้ชมจังหวะยังขาดขาดกันเกินอยู่นะฮะกำลังจะหมดครึ่งแรกแต่ว่าคุณจิมมี่เนี่ยยังดูนิ่งอยู่นะครับท่านผู้ชม จ่ายไปแล้วฉลับครับ เดลิก ตั้งใหม่ครับไปที่อาโน ด้านขวามีทำเกมอยู่ครับ มาที่บูโน่ ฟาร์นันเดสครับแรดฟอร์ดชิงกับโรนัลโดตวัดมาด้านซ้ายครับติดบล็อกแล้วก็เสียบอลไปอีกแล้วครับเน็ตเวด มาที่เปเป้เปเป้แทงไปตรงกลางครับแวนเนอร์พลิกแล้วจะโยกมาด้านซ้ายครับมีโกเก้ฮะมาดักอยู่ครับ กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกครับสกอร์ยัง หนึ่งศูนย์ อยู่ครับ มาด้านขวาครับ โกเก้ แรดฟอร์ดน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนี้ครับโรนัลโดแรดฟอร์ดมีครับแรดฟอร์ดมีคืนมาที่โรนัลโดไม่ได้ยิงครับท่านผู้ชมหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับก็เป็นฝั่งของคุณจิมมี่นะฮะครองบอล มากกว่านะฮะแล้วมีโอกาสมากกว่านะฮะ แล้วก็สกอร์นำอยู่หนึ่งลูกนะครับผมส่วนคุณจิวเนี่ยต้องแก้ปัญหาหลักเลยฮะก็คือการทำเกมลุกครับ ทำเกมลุกขึ้นไปแล้วยังไม่ได้ยิงเลยนะฮะท่านผู้ชมมารับชมเกมกันอีกสี่สิบห้านาทีครับ สลับฝั่งกันแล้วนะครับบูโน่ ฟอร์นันเดสได้ยิงครับโอ้โหเหมือนจะถลำไปแล้วครับ เท้าขวาถลำไปแต่ยังมีเท้าซ้ายครับ ได้มาหนึ่งลูกแล้วครับจากบูโน่ ฟอร์นันเดส เดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่เป็นจังหวะเคลียร์บอลเลยนะฮะดูฮะแทงมา ตรงช่องว่างครับ จริงๆจะเข้าเท้าขวาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบอลมันถลำไปครับ รอให้บอลไปเข้าเท้าซ้ายดูฮะ เบิ้ลมาครับ โกเก้แล้ว ตรงช่องว่างพอดีครับสไลด์สองคนพร้อมกันเลยเหมือนกับหุ่นยนต์เลยฮะท่วงท่าลีลาเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> เอาละครับคุณจิวตีเสมอได้แล้วครับจากบูโน่ ฟอร์นันเดสครับจังหวะเคลียร์บอลเริ่มเกมในครึ่งหลังครับ หนึ่งหนึ่ง ฮะนาทีที่สี่สิบแปด กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่เป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น เสมอก็แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับจังหวะนี้ครับเบคแฮมได้เอาคืนครับท่านผู้ชม นี่เป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้ครับ โอ้โห อย่าเผลอที่เดียวครับสมาธิต้องมี จังหวะเขี่ยเหมือนกันครับท่านผู้ชมแลกกันแล้วครับตอนนี้ดูฮะไวเนอร์พลิก ดึงเดลิกออกมานะฮะท่านผู้ชมเดลิกหลุดตำแหน่งมาแบบนี้ก็เหลือมีหน้าคนเดียวข้างในครับแบ็คแฮมเติมขึ้นมาพอดีฮะดูครับพลิกแล้วคุณจิวใช้ pressing ไวนะครับทำให้แบ็คแฮมเนี่ยเติมขึ้นมาพอดีครับ มีหน้าประกบไม่ทันครับแบบนี้ เอาละครับ คุณจิมมี่ครับหนีไปอีกครั้งหนึ่งครับ สองหนึ่ง ครับจากเดวิดเบ็คแฮมคนเดิมครับ แม่ เริ่มแลกกันแล้วครับตอนนี้มาอีกแล้วครับโรนัลโดแรดฟอร์ดคืนไปตรงกลางครับบูโน่ ฟาร์นันเดสเบิร์นคืนให้กับมาคัสแรดฟอร์ดยิงไปอีกแล้วครับ สองสอง โอ้โห อะไรกันครับนี่ครึ่งหลังมานี่แลกกันนัวเนียเลยครับ เกมรับไม่มีโอกาสได้ตั้งรับเลยครับสามลูกที่ผ่านมาดูฮะ เล่นกันอยู่สามคนฮะ สีเสื้อเทาเนี่ยมีอยู่แค่สามคนครับสีแดงมีอยู่ หกเจ็ด คนตรงนั้นครับ แม่สามประสานหน้าครับบูโน่ ฟาร์นันเดสโรนัลโดแล้วไปที่แรดฟอร์ดครับ อื้อหือยิงหนีมือ คาซิยาสไปด้วยนะครับเอาละครับคุณจิวยังไม่ยอมครับตีเสมอมาอีกแล้วครับ สองสอง จากมาคัสแรดฟอร์ดครับ แม่ครึ่งหลังนี่ แนวรับไม่ได้ป้องกันเลยนะฮะทั้งสามลูก เอาละฮะ มีชะงักนิดนึงครับตรงนี้แต่ว่าดักได้แล้วก็มาที่โรนัลโดครับโอ้โหไปเองแบบนี้ต้องยิงยัดไปเลยโอ้โหนี่เซฟแล้วจะซ้ำไม่มีตัวซ้ำครับเอ้าแล้วไปเอาคืนมาได้ยิงอีกทีนึงติดบล็อกฉลับนิดนึงโอ้โห โอ้เกมครึ่งหลังมานี่แลกกันนัวเนียทีเดียวครับยังได้ลูกเตะมุมครับคุณจิว ต้องหยุดเกมบ้างนะครับทั้งสองฝั่งยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองเลยนะฮะโอ้โหตัวสำรองยัดบอลขาวมาเพียบเลยครับคุณจิวเพราะฉะนั้นคงไม่เปลี่ยนครับท่านผู้ชม <laughs> แบบนี้ไม่มีทางเลือกครับคือใส่นักเตะค่าพลังสูงๆมานะฮะเพื่อที่จะ เอ่อ ให้นักเตะตัวค่าพลังสูงๆเนี่ยได้ลงสนามกันครบสิบเอ็ดตัวจริงนะครับก็เลยต้องยัดบอลขาวมาเป็นในช่องตัวสำรองเพื่อไม่ให้ค่าพลังทีมเกินนะฮะ จุดดีก็คือค่าพลังทีมไม่เกินครับแต่ว่าข้อเสียคือไม่มีตัวสำรองครับเบ็คแคมได้ซัดครับ ยังติดมือของคาซิยาสครับ ดูฮะลูกสูตรหรือเปล่าเล่สั้นๆครับแล้วมีรออยู่ตรงนั้นครับหัวกะโหลกเบ็คแคมซัดไปเลยครับแบบไม่ต้องจับฮะ แต่ว่ายังติดเซฟของคาซิยาสครับ ยังได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับอาโนจะใช้จังหวะเดิมหรือเปล่าฮะอ่าเบ็คแคมฝั่งนู้นรู้ทันนะครับ ถ้าฉะนั้นแล้วก็โยนเข้าไปด้านในขึ้นโขกโอ้โหแต่ว่าให้เบ็คแคมโขกเหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้ผลครับ เอาละฮะ มาดูจังหวะของคุณจิมมี่บ้างครับด้านซ้ายมีครับโรนัลโดมาดวลกับอาโนไปไม่ได้ตวัดเข้าไปก็เสียจังหวะไปครับบอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณจิวอีกครั้งหนึ่งครับแรดฟอร์ดโยกหลบวาลานได้แล้วมีบูโน่ ฟาร์นันเดสครับเติมขึ้นมาแต่ว่าจ่ายไม่ได้เปรียบครับแล้วตอนนี้คุณจิมมี่จะสวนแล้วครับเปเป้เล่นกับลุมมินิเก้ครับแล้วมาแล้วครับท่านผู้ชมลุงลุมแตะหลบแล้วลุงลุม <laughs> ติดเซฟอลิสันแม่เหมือนอาจจะไม่ฟิตนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าลงมาเป็นตัวสำรองแทนติโบไวเนอร์นะฮะ อย่างได้ลูกเตะมุมครับคุณจิมมี่เปลี่ยนครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งไว้นะฮะ จะเป็นเท้าซ้ายของ โรเบโตคาร์ลอสครับฝั่งนี้โยนเข้าไปเท้าซ้ายแล้วอาโนเคลียร์ออกมาโอ้โหแบบนี้เข้าทางเน็ตเป็ดครับโอ้โห ติดเซฟครับแม่ผมไม่ได้พูดผิดนะคือมันเป็นฉายาของเขานะท่านผู้ชม คนเล่น Winning สมัยก่อนจะเรียกเน็ตเวทว่าเน็ตเป็ดนะฮะ ยังได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ อ้าวเปลี่ยนตัวครับเป็นเปเป้บ้างครับเท้าซ้ายแล้วขึ้นโขกครับปาติกเวลาเอาล่ะได้มาอีกหนึ่งลูกครับลูกเตะมุมมาโยนไปที่เสาสองตรงกลางไม่ได้ผลครับลูกนี้ใช้ วิธีโยนมาที่เสาแรกครับใช้ความสูงใหญ่ของเวียร่าให้ให้ได้เปรียบนะท่านผู้ชมขึ้นเทค สูงกว่าคนอื่นหมดเลยฮะ จุดนัดพบครับ หืมเดลิกครับไปยืนด้านหลังเวียร่าครับทำให้ขึ้นไม่ถึงครับท่านผู้ชม เอาละครับคุณจิมมี่ขึ้นนำอีกแล้วครับ สามสอง โอ้โหมายิงกันนัวเนียในช่วงครึ่งหลังครับ โรนัลโดอ้าวยังไงครับหลุดไปแล้วครับมาคัสแรดฟอร์ดโอ้โห อะไรกันครับท่านผู้ชมครึ่งหลังยิงกันนัวเนียเลยฮะ จากจังหวะเคลียร์อีกแล้วครับประตูที่สองของแรดฟอร์ด แม่โดนนำก็เอาคืนทันควันครับดูครับ จากจังหวะเคลียร์บอลนั่นแหละฮะ แทงมาแล้วแรดฟอร์ดจริงๆคุณจิมมี่ก็เห็นแล้วนะครับว่าแรดฟอร์ดหลุดนะฮะก็เลยเรียกคาซิยัสออกมานะครับแต่ว่าไม่ทันครับ ดูฮะเป็นโรนัลโดนะครับแทงไป แล้ว speed เข้ามาด้านในนะครับยิงสวนคาซิยัสที่วิ่งออกมาไปเลยฮะ สามสาม ครับกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับจากมาคัสแรดฟอร์ดนาทีที่เจ็ดสิบ ไม่มีใครยอมใครง่ายๆครับคู่นี้ แล้วตัดได้อีกแล้วครับคุณจิวแรดฟอร์ดโยครับบูโน่ เฟอร์นันเดสเบิร์นคืนให้กับมาคัสแรดฟอร์ดอ้าวแล้วคาซิยัสออกมาแหม ต้องรีบกลับครับเพราะว่าเห็นกองหลังแย่งได้แล้วนะฮะโกเก้ครับ ได้แล้วครับแรดฟอร์ดพลิกแล้วทางซ้ายมีกองเต้ครับไม่ถึงอ้าวแล้วเป็นฟรีคิกระยะนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โหมีทั้งเบคแฮมมีทั้งโรนัลโดครับ เลือกเอาอาโนก็ยิงได้นะครับแต่ว่าใช้เป็นโรนัลโดครับ อ้าวเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับจริงๆยิงได้หลายคนเลยนะฮะบูโน่ เฟอร์นันเดสแรดฟอร์ดเบคแฮม อาโนก็ยิงได้ยิงได้หมดเลยฮะ เลือกเป็นบูโน่ เฟอร์นันเดสครับดูวาลานครับไปบังแล้วบูโน่ เฟอร์นันเดสปั่น หมดจดกันท่านผู้ชม แม่ดูการวาดมือเนี่ยวาดไปไกลเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าวิถีของบอลมันไม่ได้ไกลครับท่านผู้ชม แม่มีวาลานไปบังนะครับท่านผู้ชมหลังกำแพงแต่ว่าก็ขึ้นไม่ได้ครับแล้วคาซิยัสก็เห็นแล้วครับแต่ว่าได้แต่หันหน้ามองครับ ไม่ทันจริงๆครับลูกฟรีคิกแบบนี้ กำแพงก็โดดทุกคนนะฮะดูครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ยังข้ามหัวกำแพงมานิดนึงฮะ เป็นน้ำหนักแล้วก็ทิศทางที่เหมาะเจาะทีเดียวครับเอาละครับคุณจิวขึ้นนำบ้างครับ สี่สาม ครับจากฟรีคิกของบูโน่ เฟอร์นันเดสครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีฮะและรูปเกมเนี่ยดูเหมือนว่าจะเปิดกันตลอดนะฮะในช่วงครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ยยิงกันได้ลูกเดียวนะครับครึ่งหลังเนี่ยยิงกันอุตลุดเลยทีเดียว ลูมินิเก้เปเป้คือมาที่ลูมินิเก้อีกครั้งหนึ่งแตะนิดนึงแล้วยิง เรียบร้อยเลยครับลุงลุมอีกแล้วแม่นี่น่าจะไม่ฟิตนะฮะท่านผู้ชม ถึงได้ลงมาเป็นตัวสำรองครับ แต่ว่าวันนี้ก็ยิงจนได้ฮะ ดูฮะเล่นกับเปเป้ครับลูมินิเก้ แตะหลบมีหน้านิดนึงนะครับ ก่อนที่จะยิงยัดไปเลยครับ อลิซอน เซฟไม่ได้ครับแบบนี้ ดูฮะจังหวะชิงวันทูครับ อือหือเหมือนจะสกัดได้แล้วนะครับเยริมิน่าแต่ว่าสุดท้ายก็บอลมันทะลักไปเข้าทางลูมินิเก้อีกทีหนึ่งครับ เอาละครับกลับมาเท่ากัน สี่สี่ ครับโอ้โหคุณจิมมี่ไม่ยอมจริงๆนะท่านผู้ชม จะมีประตูเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าครับต้องระวังจังหวะเคลียร์บอลให้ดีครับบูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วโรนัลโดยิงไม่ยิงครับท่านผู้ชมบูโน่ เฟอร์นันเดสโอ้โห Super save ของคาติยาสครับแม่เนี่ยแหละฮะต้องระวังจังหวะเคลียร์บอลของคุณจิวไว้ดีครับเคลียร์แล้วชิ่งชิ่งวิ่งหนีนะฮะท่านผู้ชม ยังเป็นลูกเตะมุมครับลูกสูตรอีกหรือเปล่าครับเบคแคมไม่ถึงฮะมีโรนัลโดครับรู้ทันตวัดไปตรงกลางครับลูมินิเก้ฝากไปที่เปเป้แล้วลูมินิเก้วิ่งไปแล้วครับเน็ตเวทมีโอ้โห โกเก้ครับลงมาช่วย มาดูจังหวะของคุณจิวครับเบิ้ลต้องระวังให้ดีครับแลนฟอร์ดติด dipping shot ครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ แม่ตอนนี้ เกมออกหัวออกก้อยได้เสมอครับท่านผู้ชมกำลังจะหมดเวลาแล้วครับห้านาทีสุดท้าย สามแต้มจะเป็นของใครหรือว่าจะแบ่งกันไปคนละแต้มครับในแมตช์นี้ เปเป้ครับยัดมาตรงกลางครับลูมินิเก้เด็ดเวดเบิ้ลให้กับลูมินิเก้ด้านซ้ายมีแต่ว่าพลิกมาข้างในแล้วบังนิดนึงแล้วยิงโอ้โห เกือบครับ มาบังสวยครับท่านผู้ชมแล้วยิงตวัดสวยมากครับถึงจะเป็นเท้าซ้ายแต่เขายิงได้ทั้งสองเท้าครับ มาเกือบไปเหมือนกันนะฮะถ้าโดนลูกเมื่อสักครู่นี่น่าจะจบเลยครับ แล้วโอ้โหทดเวลาหกนาทีครับท่านผู้ชมเกมไม่ได้ error นะฮะนี่ทดจริงๆนะฮะหกนาที มาแล้วครับ โรนัลโดตวัดมาอ้าวเตะไปเข้ากล่องดวงใจลูมินิเก้ครับพวกเดียวกันเองแต่ยังได้อีกครั้งหนึ่งครับโรนัลโดลูมินิเก้มีด้านขวามีเปเป้แล้วต้องระวังจังหวะแบบนี้ให้ดีครับ จ่ายแรงไปหน่อยครับเปเป้ไม่งั้นอาจจะได้ยิงอีกครั้งหนึ่ง แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับสุดท้ายนะฮะเจ้ากันไปสี่ประตูต่อสี่นะครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะฮะครึ่งแรกเนี่ยยิงกันลูกเดียวนะครับแล้วก็มายิงกันอุตลุดในครึ่งหลังดูฮะโอกาสการทำประตูเนี่ยสิบกว่าครั้งทั้งสองฝั่งเลยนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห มายิงกันอุตลุดในครึ่งหลังครับแล้ว Man of the Match ก็เป็นบรูโน่ ฟ r นันเดสครับผมของคุณจิวนะฮะเก็บกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับก็ยังมีลุ้นเข้ารอบสุดท้ายต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ